ส่วนกุนซือข้ามฟากไปทางฝั่งของกาโชซีอาบ้าง
อืม
นี่อันนี้ก็เป็นทางอาเลกรีใช่ไหมยูเว่เห็นเขาบอกว่าน่าจะเตรียมอำลาแยกย้ายละ
ยูเว่
เปิดทางให้คอนเต้เข้ามาคุมทีม
อ๋อ โอ้โหนี่ก็เป็นการ
โอ้เดี๋ยวนี้น่าสนใจ
comeback เนี่ย
คืออันนี้เป็นสื่อชื่อดังของอิตาลีนะคะ ออกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
ครับ
เป็นทางด้านของ Corriere dello Sport นะ
อืม
โดยประธานบริหารสื่อเจ้านี้ออกมายืนยันเอง บอกว่าอัลเลกรีเนี่ยแสดงความต้องการที่จะแยกทางกับยูเว่จริงในฤดูกาลหน้า คือหลังจบฤดูกาลนี้นะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเหลือสัญญากับทีมถึงปี 2025 แล้วก็ผลงานเอาจริงๆก็ไม่ได้แย่นะ
อืม
คือก็ผลงานในซีซั่นนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยแหละ
ก็
นะหลัง
ก่อนหน้านี้โดนตัดแต้มไง
ใช่มันก็เลยไปนี่ไปแต่ทีนี้พอมีข่าวมาแบบนี้สื่อในอิตาลีเขาก็
บัญชีสองรอบอ่ะ
แสดงความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยกุนซือคนต่อไปของยูเว่น่าจะเป็นทางด้านของอันโตนิโอคอนเต้
อืม
ถามว่าทำไมก็คือเขาก็เป็นอดีตนักเตะ แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอะ
ตอนนั้นคุมได้แชมป์
ที่ ใช่แล้วตอนนี้ว่างงานแล้ว
อืม
แล้วโดย character คอนเต้ถูกไหม
ครับ
บรรดาแบบคือก็ต้องยอมรับในสไตล์การคุมทีมของเขาอะ
ครับ
<laughs> แล้วก็แต่ต้องทำงานกับเขาเนี่ยจะบอกเลยว่าบอร์ดบริหารยูเว่ก็ต้องปรับตัวเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยนะคะ
เราต้องชิงกันให้ได้
ใช่ต้องชินกันให้ได้
อืม
แต่ทีเนี้ยก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าคอนเต้ที่ว่างงานอยู่จะมาคุมทีมยูเว่หรือเปล่า
อืม